คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ มาพบกับสูตรแต้ม2ตัวล่างสูตรที่2นะครับ มันมีสูตร1สูตร2แล้วก็สูตร3นะครับ ถ้ามีเวลาจะคำนวณสูตร4ให้นะครับโดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 16 พฤศจิกายน 63 เราดูกันยาวๆนะครับ เข้าต่อเนื่องหน้าจาก 35 งวดเป็น 36 งวดครับ ก็นำเอาไปเทียบกันได้เลยนะครับ36 งวดลบ2งวดมีสรุปเล็กน้อยอยู่2งวดล่าสุดเข้าไม่ได้หลุดนะเรามาดูวิธีการคำนวณกัน เพื่อนำไปเปรียบเทียบคำนวณยังไงนะครับ 16 พฤศจิกายนปี 63 ครับ ที่ออก 972 661 2ตัวล่างออก 46 นะครับ เรามาดูนะครับ เราใช้ในส่วนของหลักหมื่นบวกด้วยหลักพันรางวัลที่ 1 ครับ7บวก2 7 8 8 เป็น 9 ได้ผลรวมเป็น 9 นะครับ9บวก0คงที่เป็น 9 ใส่ 9 9บวก1คงที่เป็น 10 ใส่ 0 0บวก1คงที่ได้ 1 1บวก1คงที่ได้ 2 2บวก4คงที่เป็น 6 ใส่ 6 6บวก2คงที่ 7 เป็น 8 ใส่ 8 8บวก6คงที่เป็น 14 ใส่ 4 4บวก1คงที่เป็น 5 ได้ 9 0 1 2 6 8 4 5 นะครับ1 ธันวาคม 63 ครับ1ธันวาคม 63 2ตัวออก 8 4 8กับ4บวกกันเป็น 12 ได้แต้ม 2 ครับ1กรกฎาคมครับ1กรกฎาคมออก2 9 9กับ2บวกกันเป็น 11ได้แต้ม 1นี่ครับแต้ม 1 มาจริงต่อมาครับ1กรกฎาคม1กรกฎาคมนะเรามาดูครับ1กรกฎาคม1กรกฎาคมครับคำนวณแต้ม2ตัวลงมาได้ 8 9 0 1 5 7 3 4 8 9 0 1 5 7 3 4 16กรกฎาคมออก 7 0 7บวก0ได้แต้ม 7 ครับแต้ม 7 ต้องใช้การนำเทียบนะ16กรกฎาคมครับคำนวณแต้ม2ตัวล่างมาได้3 4 5 3 4 5 6 0 2 8 9 3 4 5 6 0 2 8 9 ครับ1สิงหาคมออก 6 9 6กับ9บวกกันเป็น 15 ได้แต้ม 5 นี่ครับแต้ม 5 1สิงหาคมครับคำนวณแต้ม2ตัวล่างมาได้2 3 5 2 3 4 5 9 1 7 8 2 3 4 5 9 1 7 8 นะครับ 16 สิงหาคมออก 23 2บวก3เป็นแต้ม 5 นะครับ มาสกุลมี 5 นะ 16 สิงหาคม 64 ครับคำนวณแต้ม2ตัวล่างมาได้ 3 4 5 6 0 2 8 9 3 4 5 6 0 2 8 9 ครับเรามาดู 1 16 ครับ 1 กันยายนครับออก 2 ตัวล่างออก 7 9 7 กับ 9 บวกกันเป็น 16 ได้แต้ม 6 ครับ 1 กันยายน 64 ครับ 1 กันยายน 64 คำนวณแต้ม2ตัวล่างมาได้ 8 8 9 0 1 5 7 3 4 8 9 0 1 5 7 3 4 16 พฤศจิกา16 กันยายน 64 ออก 90 9บวก 0 ได้แต้ม 9 ครับ 16 กันยายน 64 ครับคำนวณแต้ม2ตัวล่างออกมาได้ 9 0 1 2 6 8 4 5 1 ตุลาคม 64 ครับ 1 ตุลาคม 64 ออก 8 3 8 กับ 3 บวกกันเป็น 11 ได้แต้ม 1 ครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณแต้ม2ตัวล่างออกมาได้ 9 0 1 2 6 8 4 5 9 0 1 2 6 8 4 5 ครับ16 ตุลาคม 64 ออก 2 ตัวล่างออก 3 8 8บวก 3 เป็น 11 ได้แต้ม 1 ครับ 16 ตุลาคม 64 คำนวณแต้ม2ตัวล่างมาได้ 9 0 1 2 6 8 4 5 9 0 1 2 6 8 4 5 ครับ 11 พฤศจิกายน 64 ออก 9 5 9บวก9บวก5เป็น 14 ได้แต้ม 4 มีไหมมีครับมีแต้ม 4 ต่อมาครับ 1 พฤศจิกายน 64 คำนวณแต้ม2ตัวล่างมาได้ 5 6 7 8 2 5 6 7 8 2 4 0 1 5 6 7 8 2 4 0 1 16 พฤศจิกายน 64 ออก 2 ตัวล่างออก 5 7 5 กับ 7 บวกกันเป็น 12 ได้แต้ม 2 16 พฤศจิกายน 64 คำนวณแต้ม2ตัวล่างมาได้ 9 0 1 2 6 8 4 5 9 0 1 2 6 8 4 5 1 ธันวาคม 64 ออก 8 2 8 กับ 2 บวกกันเป็น 8 9 เป็น 10 ได้แต้ม 0 ต่อมาครับ 1 ธันวาคม 64 คำนวณแต้ม2ตัวล่างมาได้ 9 0 1 2 6 8 4 5 9 0 1 2 6 8 4 5 นะครับสักครู่เดี๋ยวเติมสีหน่อย โอเค 16 ธันวาคม 64 ออก 2 ตัวล่างออก 8 3 8บวกกับ 3 เป็น 11 ได้แต้ม 1 เมื่อกี้ไปเติมสีมา 16 ธันวาคม 64 คำนวณแต้ม2ตัวล่างออกมาได้ 1 2 3 4 8 1 2 3 4 8 0 6 7 นะครับรู้สึกนี้ว่าตำนานมันจะหลุด 30 ธันวาคม 64 ออก 3 6 6บวก3เป็น 9 ไม่มีแต้ม 9 นะครับหลุดไปครั้งที่ 1 30 ธันวาคม 64 คำนวณแต้ม2ตัวล่างออกมาได้ 9 0 1 2 9 0 1 2 2 6 8 4 5 นะครับ 17 มกราคม 65 ออก 8 8 0 1 5 9 2 ตัวล่างออก 9 2 9 กับ 2บวกกับ 11 ได้แต้ม 1 ต่อมาครับ 17 มกราคม 6 17 มกราคม 65 นะครับต้องเป็น 65 นะไม่ใช่ 64 สักครู่ครับ 17 มกราคม 65 ครับ ออก 880 1592 ตัวล่าง 92 9 กับ 2 บวกกับ 11 ได้แต้ม 1 17 มกราคม 65 ครับ คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างมาได้ 123 480 67 1238 12348067 1 กุมภาพันธ์ครับ 1 กุมภาพันธ์ออก 308 2 ตัวล่างออก 30 3 บวก 0 ได้ 3 ได้แต้ม 3 ต่อมาครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างออกมาได้ 789 046 23 78904623 นะครับ ต่อมา 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ออก 098 597 2 ตัวล่าง 57 5 กับ 7 บวกกันเป็น 12 5 บวก 7 เดี๋ยวก่อนนะครับ 5 บวก 7 5 บวก 7 บวกกันเป็น 7 บวก 5 เป็น 12 ได้แต้ม 2 อันนี้ไม่ได้หลุดสักครู่นะครับ เดี๋ยวแก้ไขนะครับ โอเคนะครับ ได้แต้ม 2 นะครับ ต่อมาครับ 17 กุมภาพันธ์ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ 098 597 2 ตัวล่างออก 57 นะครับ คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างมาได้ 345 60289 345 60289 ครับ เรามาดู 1 มีนาคมครับ ออก 061905 2 ตัวล่างออก 07 0 กับ 7 ได้แต้ม 7 ใช่ไหม แต้ม 7 มีไหม ได้แต้ม 7 โอเค เป็นหลุดเป็นครั้งที่ 1 นะครับ เขียนผิดตำแหน่ง เขียนผิดจุด โอเค นะครับ หลุดเป็นครั้งที่ 2 ขออภัย หลุดเป็นครั้งที่ 2 นะครับ ต่อมาครับ เรามาดู 1 มีนาคม 65 ครับ 1 มีนาคม 65 คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างมาได้ 012 37956 012 37956 ครับ เรามาดู 16 มีนาคม 65 ครับ 16 มีนาคม 65 ออก 737 867 2 ตัวล่างออก 03 03 0 กับ 3 ได้แต้ม 3 1 แต้ม 3 นะครับ ต่อมาครับ 16 มีนาคม 65 ครับ เรามาดูนะครับ 7 บวก 8 8 บวก 7 เป็น 15 15 นะ 15 บวก 1 คงที่เป็น 15 ใส่ 5 5 บวก 1 คงที่เป็น 6 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 8 บวก 4 เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 2 เป็น 4 4 4 บวก 6 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 1 ได้ 1 ได้ 56782401 56782401 ครับ เรามาดู 1 เมษายนครับ 1 เมษายน 65 ครับ ลองดูนะ จะได้เลขอะไรนะครับ มันออก 10 ใช่ป่ะ 1 กับ 0 ได้แต้ม 1 แต้ม 1 ก็เป็นอันนี้ครับ แต้ม 1 โอเคนะครับ ต่อมาครับ เรามาดู 0 บวก 6 ได้ 6 6 บวก 0 คงที่ได้ 6 ใส่ 6 ครับ 6บวก1คงที่เป็น7 7บวก1คงที่เป็น8 8บวก1คงที่เป็น9 9บวก4คงที่เป็น9บวก9บวก4คงที่เป็น13 9บวก4เป็น13ใส่3 3บวก2คงที่เป็น5 5บวก6เป็น11ใส่1 1บวก1คงที่เป็น2ครับออก3 9 5 9 1 9 2ตัวล่างออก5 8 8กับ5บวกกันเป็น13ได้แต้ม3ตรงนี้นะครับอ่ะต่อมา16เมษายนครับเรามาดู9บวกด้วย9เป็นเท่าไหร่ครับ5บวกด้วย9เป็น14 14ครับ14บวก0ก็เป็น14ใส่4นะครับ4 4บวก1คงที่เป็น4บวก1คงที่เป็น5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก1คงที่เป็น7 7บวก4คงที่เป็น11ใส่1 1บวก2คงที่เป็น3 3บวก6เป็น9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0 2พฤษภาคมครับออก6 5 8 6 4 2 2ข้างล่าง0 9ครับ0กับ9ได้9ครับนี่ครับแต้ม9ครับนะครับต่อมาครับเรามาดู2พฤษภาคม8บวก6 8 9 10 11 12 3 14 14ได้ผลรวม14นะ14ทดไว้14บวกด้วย0คงที่ครับ14บวก0ได้14ใส่4นะครับใส่ค่าหลังนะครับ4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก1ที่เป็น7 7บวก4คงที่เป็น11ใส่1 1บวก2คงที่เป็น3 3บวก6เป็น9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0 16พฤษภาคมครับออก1 5 5 0 1 2 2ตัวล่าง0 6 0กับ6ได้แต้ม6นะแต้มนี้ต่อมาครับเรามาดู16พฤษภาคมหลักพันบวกด้วยหลักร้อยครับ5บวก0ได้5นะทดไปก่อน5บวกด้วย5บวกด้วย0คงที่ได้5ใส่5นะ5บวก1คงที่เป็น6 6บวก1คงที่เป็น7 7บวก1ที่เป็น8 8บวกด้วย4 8 9 10 11 12ใส่2 2บวก2คงที่เป็น4 4บวก6เป็น10ใส่0 0บวก1ได้1โอเคเรียบร้อยครับนำเอาไปเทียบกันก็จะได้เหลือแต้มนะครับอย่างที่ผมเคยเทียบไปดูนะที่ตอนสรุปนะ อันนี้เป็นสูตรของแต้ม2ตัวล่างสูตรที่2กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขครับสถิติ36งวดรับ2นะครับ อยากรวยต้องกดติดตามและดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ